สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉันทนาพรหมพวง เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เขตรับผิดชอบตำบลศิลา วันนี้เราจะพาทุกท่าน ไปติดตามความก้าวหน้าของแปลงผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพชในเขตตำบลศิลา ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราได้มาถึงแปลงผู้เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในแปลงนะคะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเอามื้อสามัคคีครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองผ่านไปแล้วนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่ ทรงอธิบายกลายเป็นหลักทฤษฎีใหม่พระราชทานคนไทยกว่าสี่สิบทฤษฎี ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย น้อมนำปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์สการวังคีรีค่ะ อยู่บ้านโคกสว่าง ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เสียใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล พัฒนาคุณภาพชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมคือเป้าหมาย ร่วมใจน้อมนำคำสอนบาหลวงไทย
ค่ะหลังจากที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพชแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ค่ะ เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ ความรู้สึกที่ดีมีเยอะมากนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายด้านจิตใจด้านด้านด้านหลาย ๆ อย่างนะคะ ได้ออกกำลังกาย แล้วก็จะมีปลา มีหอย มีกุ้ง มีต้นไม้นะคะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศดี แล้วก็สุขภาพดีค่ะ แล้วก็มีคลังอาหารของเราทุกวันเราไม่ต้องได้ซื้อเลยค่ะ
สบาย หากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน
พี่พิมพ์สการนะคะ สามารถให้ความรู้กับผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาได้ด้านด้านใดบ้างคะ
อ๋อ ได้หลายด้านนะคะ เพราะว่าในโคกหนองนาของเราเนี่ยจะเป็น วิธีการเลี้ยงปลานะคะ ปลาเขาเรียกปลาอินทรีย์นะคะ ปลาชีวภาพนะคะ แล้วก็จะเป็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงนกกระทาเนี่ย หรือจะเป็นตอนกิ่งไม้หรือเพาะชำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยได้ได้เกือบทุกด้านเลยค่ะ ก็สามารถเป็นวิทยากรได้ แล้วก็ขณะนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นวิทยากรได้ได้หลายจุดแล้วนะคะ ในในตรงนี้ค่ะก็สามารถทำได้นะคะ ก็เชิญชวนแล้วก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณแปลงผู้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพช แปลงคุณพิมพ์สกาลวังคีรี ที่พาพวกเราเยี่ยมชมความก้าวหน้าของแปลง ส่วนครั้งต่อไปจะเป็นแปลงผู้เข้าร่วมโครงการท่านไหนนั้น โปรดติดตามรับชมได้ในครั้งต่อไปค่ะ